นี่มันสูงน่าดูเลยเนี่ยใครจะไปกระโดดเล่าเจ้าหมีแกก็ยูฉันอยู่นั่นแหละ
กระโดดลงมาดิเร็วโดดลงมาไม่มีใครรักแล้วโดดลงมาเถอะจะได้จบ
นี่ฉันเป็น Huggy กระดูกหักนะไม่น่าเล่น challenge อันนี้เลยเนี่ยสวัสดีทุกคน
ไปโดดลงมา
นี่คือตอนนี้เนี่ยเราคือต่อตอปิโดนะเล่นเป็น Huggy อยู่ก็คือเราต้องกระโดดลงไปข้างล่างเพื่อให้กระดูกมันหักกันนะเจ้าหมีแกไม่มาเล่นแทนฉันหน่อยเหรอ
เอ๊ะทำไมฮะฉันโดดไปก็ไม่ตายไขมันฉันเยอะกระโดดมาก็เด้งดึงเหมือนลูกโป่งอะไร
ขนาดแค่นี้ฉันยังไม่กล้าโดดเลยอ่ะเจ้าหมี
โอ้แค่นี้ก็ไม่กล้าป๊อตปะเนี่ยฮะป๊อตเป้ล่า
โอ เจ้าหมี
ป๊อตเปล่า
นี่ เดี๋ยวฉันกระโดดให้ดูนะตรงนี้เลยอะ
อะไร โอ้ไม่เชื่อหรอกนี่จริงก็โดดมาดีเด็ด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 
ได้ยืดดีกระโดดมาตรงนี้ปึ๋ง ว้าว เจ้าหมี
อะไร
ฉันจมลงไปแล้วว่ะเดี๋ยวฉันกระโดดขึ้นมาใหม่ละกัน
ไหนขอมุดลงไปดูหน่อย
งาเมื่อกี้ฉันจมดินไปเลยอ่ะเจ้าหมี
อะไรจมดินที่แกลองโดดตรงนี้ไปตรงนู้นดูสิว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ก็เบนดี้ช่วยฉันทีสิฉันไม่กล้าโดดตรงนี้เนี่ยตรงนี้มันสูงมากเลยอ่ะเบนดี้
นี่ แกเคยเรียนโดดร่มมาไม่ใช่หรือไงฮะโดดร่มอะวิธีการโดดร่มอะโดดลงไปอย่ากลัวความสูงเข้าใจไหมฮะ
แล้วอันนี้มันมีร่มให้ฉันที่ไหนเล่า
ไม่มี ตัวแกไม่รู้ว่าตัวแกมันสามารถลอยได้ตัวเนี้ยมันมีแรงต้านลมอยู่ใช่ขนสีน้ำเงินเนี่ยมันคือแรงต้านลมเข้าใจไหมโดดไปเลยโดดไปเลย
จริงเหรอ นับให้ฉันหน่อยสิ
ไปเลย5 4 3 2 1โดดไปเลย
ไปแล้วว้าไม่เห็นจะบินได้ละ
เป็นไงลอยได้ไหม นั่นแหละจบน้ำหน้า
นี่มันเครื่องอะไรอีกเนี่ยเจ้าหมี
อันนี้เหรออันนี้ก็คือเครื่องทรมานในการทุบ
นี่มันทดสอบกระดูกหักอีกแล้วเหรอเนี่ยนะ
มันคือเครื่องบดขยี้เข้าใจไหมต้นทุนต่ำฉันก็เอารถเก่าๆมาบดขยี้พวกแกแหละ เมนดี้อยากเป็นพระเอกไหมฮะ
เบนดี้บอกไม่อยาก
อะไรนะไม่อยาก
เขียนว่า
ถ้าไม่อยากเป็นพระเอกมาเป็นตัวประกอบยืนอยู่ตรงนี้เร็วเร็วมายืนเลยยืนตรงนั้นนั่นแหละดีมาก นั่นแหละเห็นไหม
เบนดี้ นี่มัน Huggy กระดูกหักนะไม่ใช่เบนดี้กระดูกหัก
อะไร ก็ใช่ไง Huggy กระดูกหักเข้าใจไหมแกดูศพเป็นยี่ดิดูลองนับกระดูกดูเห็นไหมนั่นแหละลองนับดูนี่ไงกระดูกหักเลย
ไม่นะ
เป็นไงล่ะ ผมน้ำหน้า ชาฉัน ชมนั้นน่าสะใจนะคะก็ขอจับ
หน่อยแน่เอ้ย นี่ เป็นไงล่ะนี่แหละ นี่แหละเจอซะบ้างฮ่าฮ่านี่แหละ ทำคนอื่นเขาไว้เจ็บแสบ
ประหลาดทำร้ายหมี
นี่เจ้าหมีให้เบนดี้เล่นเป็นฮักกี้จะดีเหรอนะ
ไอ้ ดีสิเป็นดี้อ่ะเป็นตัวประกอบเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นฉันจะให้เป็น Huggy
อ๋ออะไรอ่ะแล้วทำไมแกไม่เล่นเป็น Huggy บ้างอ่ะ
ทำไมฉันต้องเล่นอ่ะในเมื่อฉันไม่อยากเจ็บตัวฉันก็เป็นเจ้าของกิจการไงเข้าใจไหมนี่คนดูเขาไม่ต้องการดูฉันเจ็บตัวเข้าใจป่ะเขารักฉันแต่เขาไม่รักพวกแกกันหรอกบอกไว้ก่อนเลย
แล้วทำไม มีฮักกี้ ทำไมมี Huggy อีกตัวหนึ่งอ่ะฝั่งโน้นอ่ะ
ไหนตัวไหนไหนสองตัวมารวมกันสินี่
ตรงเวทีอ่ะ
Huggy ตัวเนี้ยไปยืนตรงนู้นไปยืนเป็นคู่กันเลยไปไปไป
แสดงว่าอีกตัวยังไม่เข้ามาแน่เลยมางั้นเอาตัวนู้นก่อนเบนดี้ก่อนแล้วกันไป
ไป ได้เลยได้เลยฉันจะทรมานตัวนั้นให้ดูกันไป
ไปเลย อืดไปแล้ว
รถคันนี้วิ่งด้วยความเร็วสูง
อืดไปแล้ว
344 กิโลรถบรรทุกวิ่งมาตู้
โอ้
ม Huggy ตาย
Huggy กระดูกหัก
นี่ กระดูกตรงไหนหักบ้างคุณหมอลงไปตรวจดูหน่อยสิคุณหมอต่อตอปิโด
ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย
โอ้โหฝั่งไหนเหรอฝั่งไหนไหนหันหน้ามามองหน่อยสิ
โอ้ประมา ณ4ท่อนน่ะเจ้าหมี เนี่ย
สี่ท่อนเลยเหรอตรงไหนนะสี่ท่อนโอ้โห
ใช่ เนี่ยตรงนี้ 4ท่อนน่ะ
ว้าวตรงนั้นสี่ท่อนเลยเหรอแล้วตรงนี้กี่ท่อนดีอะ
เออแล้ว อ๋อ
บอกแล้วว่าเสือมีฉันคุมไม่มีใครหยุดยั้งหมีได้ หนึ่งนัดก็ไม่ตายต้องใช้สองนัดโชว์นึกว่าจะแน่
นะนี่ challenge อะไรอีกเนี่ยเจ้าหมี
อึดอึด
นะ คุณยายแกรนนี่ก็มาเหรอเนี่ย
นี่ไง อึด
เออ
อึด ไป
อะ
นี่วางนี้เลย คุณยายแกนี่ซักผ้าหน่อย
โอ้ซักผ้า
เร็ว
ซักฮักกี้นี่นะ
ดูสิตัวฉีก
เง
ใช่ซัก Huggy Huggy สกปรกเข้าใจไหมเขาจะซัก Huggy ไง
เอา Huggy ยัดเข้าไปเร็ว
เอาฮักกี้เข้าไป
จึ๊บ
ใช่
เอิดเอิดเอิด
เอาขามันใหญ่ก็ยัดเข้าไปก่อนเร็ว
ได้ไหมเจ้าหมีได้ไหม
นี่เข้าไปสิแป๊บนึงเดี๋ยวฉันต้องไปลากเขาข้างในก่อน
ว้าวเจ้าหมี
นี่ไง
ว้าย ว้ายเจ้าหม
เปิดประตูให้ฉันก่อน
ี ว้า บายเจ้าหมีกระเด็นออกไปแล้วโอ้ บาย Huggy โดนซักแล้ว Huggy โอ้โห Huggy กระดูกหักโอ้กระจกแตกโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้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 ไป โอ้ กองลวงอีกโอ้ เบนดี้ เงอดูสิแล้วใครยิงบาซูก้ามาข้างหลัง
จะฆ่าพวกแก จะฆ่าพวกแก
โอ้
คุณผู้ชมนี่คือรายการหมีตอปิโดเข้าใจไหมฮะเราจะถ่ายวอล์กกันเข้าใจไหมโดยการฆ่าเจ้าตัวนี้วัก
ใช่บอก
ไอ้บังอาจมาทำฉันไอ้
กองฉันกองฉัน
มาเดี๋ยวเราไปออกจากนี้ไปหมด แกทุกคนดูไว้หมีวอล์กช่วงหมีวอล์ก อยากรู้ไหมว่าเครื่องซักผ้าเป็นยังไงเข้าไปวอล์กเลยกันนะท่านผู้ชม
ว้าเวียนหัว โอ้เวียนหัวโอ้ เอาล่ะตอนนี้มี Huggy แบบว่าเยอะมากๆเลยตอนนี้เราจะมาทดสอบกระดูกหักโดยอะไรดีอะเจ้าหมี นะ
โดยฉันจะเอาก้อนหินล้มทับใส่เจ้าพวกนี้
เดี๋ยวนะแต่แถวนี้ มันไม่มีก้อนหินเลยสักก้อนเลยนะเจ้าหมีฮะ
เดี๋ยวฉันเสกมาเองฉันเป็นธานอสบอกไว้ก่อนเลย
เดี๋ยวแล้วตอนที่มีศัตรูอะไรอย่างเงี้ยทำไมแกไม่เสกมาเล่าฮะ
ขี้เกียจอ่ะ
โอ้โห
มันเก่งอ่ะเราไม่จำเป็นต้องลงมือเองหรอกนะบอกไว้ก่อน
โอ้หัวเราะดังมากนี่เบนดี้อย่าไปเข้าใกล้มัน
ไม่ใช่หน้ามันไส้ อ้าวหินร่วงลงมาเลยเร็วๆหินร่วงลงมาเลยนั่นแหละเรียบร้อยทับเป็นที่ไปเลย
ว้าว อ๋อ
เออ เป็นไงจบ
ฉันเป็น Huggy อีกแล้วเหรอเนี่ยฮะเจ้าหมี
ไอ้แกต้องเป็น Huggy อ่ะแกเป็นหนูทดลองของฉันเข้าใจไหมถึงจะเป็นลูกชิ้นก็ตามแต่ก็เป็นลูกชิ้นทดลองของฉัน
แกก็เป็นหมีทดลองเหมือนกันล่ะแหละ
เออฉันเป็นหมีทดลองแต่หมีน่ารักบอกไว้ก่อนเลย
แล้วนี่เล่นยังไงอ่ะ
ก็ลองกระโดดเข้าไป เร็ว
กระโดดเข้าไปเอา
อะไรเห็นเบนดี้ไหม
ว้าว
แปลกเห็นไหมเบนดี้ไม่ตายด้วยเห็นไหม
เงอะ แล้วนี่มันหยุดได้ไหมอ่ะ
หยุดได้หยุดได้ลองโดดเข้าไปดูก่อนเร็ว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 
อะ ลองกระโดด
เร็ว
ว้า
เป็นไงสวยไหม
วว้าวโอ้
อากาศข้างบนสวยไหม
โหสวยมากเลยโอ้
แอก
โหกระดูกหัก
นั่นแหละ แต่ขอเช็คกระดูกหน่อยสิ ไหปลาร้าหักกระดูกซี่ที่สองหักโอเคขาล่างหัก แล้วก็โอ้หัวเข่าแตกทำไมฟันเป็นแมงอย่างนั้นน่ะ
ฉันแปรงฟันแล้วนะ
ยังฟันบ้างไหมเนี่ยฮะ
นี่สนุกนะแกลองเล่นสิเจ้าหมีฮ่าฮ่า
อะไรฉันไม่เล่นหรอกฉันบอกไว้ก่อนเลยนี่แกอย่ามาหลอกฉันเธอถ้าเกิดแกให้ฉันเล่นฉันจะตีแกบอกไว้ก่อนเลย
นี่
แหก
ก็ตีฉันทำไมเล่า
น้ำหน้านี่เนี่ยทีเลย
ดีแกลองเล่นดูสิเบนดี้ก็เล่นนะสนุกมากเลย
ไหนสนุกจริงปะเนี่ยดูหน่อยสิ ว่าจะประตูว้า สนุกจริงๆเนาะ
เน่เจ้าหมีไม่มาเล่นด้วยกันเหรอ
ไอ้อะฉันอยู่ตรงนี้แหละเล่นเลยเล่นเลย
งาโอเคพวก Huggy เดี๋ยวพวกเราอ่ะจะแว้นกันแล้วนะไปแล้ว3 2 1ไปกันเลยวูดว
เร็ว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 ปืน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 ้ปืน
ูดโอ เร็วมากรอฉันด้วยสิ
เร็ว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 
วูดไปแล
เร็ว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 มาอ้ยู่ตรงนี้แล้วโอ้ระเบิดขวด
วว้า ว ว้าว โอ้เดี๋ยว Huggy โดดู Huggy เจ้าหมีดู Huggy ตัวดีสิ
ไหน
ว้ายฮักกี้
ดูดิดูดิ้นเดี๋ยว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 เลย
ว้า อะไรเนี่ยว้า นี่มันไม่ใช่รายการ Huggy กระดูกหักแล้วนี่กลายเป็นต่อตอปิโดกระดูกหักแล้วทุกคน